สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม ขอนำเสนอวิธีการ share folder นะฮะในใน Mac ในเครื่อง Mac นะครับ ซึ่งหลายท่านผมเชื่อว่าใช้ในบริษัทใช้ในองค์กรก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเครื่อง Mac เนี่ยระบบปฏิบัติการ Mac สามารถ share folder ได้ด้วยวิธีไหนนะครับ วิธีการครับก็ให้ลองดูในเมนูต่างๆนะครับ ในเมนูเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่ชื่อว่า System Preference นะครับ ตัวนี้ครับ ให้คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปใน System Preference นะครับ เข้าไป System Preference จะมีหน้าจอขึ้นมาตามรูปนี้นะครับ ให้ลองหาอันที่ชื่อว่า Sharing Sharing นะครับ อันนี้เป็น Sharing ก็อันนี้นะครับ Sharing ให้คลิกเข้าไปครับปึ๊บนะครับ มันก็จะมีว่าให้แชร์อะไร ก็มันจะมีแชร์ ซี ดี ได้ share screen ได้ หรือ file sharing ในที่นี้เราจะทำ file sharing นะครับ ตัว file sharing ก็อันนี้นะครับ ให้ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ให้เลือก folder ที่เราต้องการแชร์ โดยการกดเครื่องหมายบวกนะครับ มันจะมี folder ของเราขึ้นมาเยอะแยะ ก็แล้วแต่สมมติว่าเราอยากจะโชว์ folder นี้ เราอยากจะแชร์อันนี้นะครับ ก็เลือก folder นี้แล้วกด add ครับนะครับ พอกดปุ่ม add ลงไปเสร็จปุ๊บจะขึ้นมาเนี่ย ให้เราเลือกว่า every เนี่ยมันจะมีว่าให้ใครสามารถทำอะไรได้แค่ไหน หรือ everybody สามารถเลือกได้ว่าเป็น read only อ่านได้อย่างเดียว หรือว่าทั้งอ่านได้เขียนได้ หรือว่าเขียนได้อย่างเดียว หรือไม่สามารถดูได้เลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะลองให้เป็น read and write นะครับ สามารถ read write ได้ด้วยนะครับ แล้วมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ ให้ไปที่ option ใน option นะครับ มันจะมีบอกว่าให้แชร์ file and folder use เอส เอ็ม บี Windows อันนี้หมายความว่าถ้าคุณติ๊กตรงนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระบบเครือข่ายคุณที่เป็น Windows ก็จะสามารถเข้ามายัง folder ที่คุณแชร์ไว้ได้นะครับ โดยผ่าน ไอ พี address ตรง ไอ พี address นะครับนะครับ ไอ พี address หรือชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นขั้นตอนในการแชร์นะครับนะให้เลือก folder ที่เราต้องการนะครับ Thaiload ITClip อย่างที่ผมเลือกนะครับ นะฮะก็จะเป็นข้างในก็จะมีรายละเอียดว่าใน folder นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็แค่นี้เองครับ เราก็สามารถแชร์ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่ที่ที่อยู่ใน network เดียวกันก็สามารถดึงไฟล์โยนไฟล์ Copy ไฟล์เหมือนใน Windows ได้เหมือนกัน ใน Mac ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ